ตารวยแกเป็นคนที่ชอบสะสมเครื่องรางของขลังต่างๆมาตั้งแต่สมัยหนุ่ม และเรียนรู้วิชาอาคมมาก็มากมายหลายแขนงตามประสาชายชาตรีใจนักเลงเหมือนกับเด็กหนุ่มทั่วๆไปในสมัยนั้น ที่ย่อมต้องมีของดีติดตัวกันไว้บ้างเป็นธรรมดา ยุคที่เด็กหนุ่มชอบสร้างชื่อและอิทธิพลไปในทางที่ผิดๆไปไหนมาไหนต้องมีอาวุธติดไม้ติดมือกันไปทุกที่ เพราะอาจจะเจอดีเข้าแบบไม่รู้ตัวจากเจ้าถิ่นหรือไม่ก็คู่อริ ที่มักจะถือเอาชื่อของหมู่บ้านของตนเองเป็นชื่อแก๊งนั้นแก๊งนี้สร้างชื่อว่าคนหมู่บ้านนั้นดุคนหมู่บ้านนี้เหี้ยมเป็นเรื่องปกติไปไหนต้องยกโขยงเด็กหนุ่มๆกันไปแทบจะหมดหมู่บ้านเหมือนต้องการจะไปประกาศศักดาให้หมู่บ้านอื่นๆได้รับรู้ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานกฐินงานประจำปีต่างๆที่มีอยู่แทบทั้งปีในสมัยนั้นตารวยถือได้ว่าเป็นขาใหญ่ในหมู่บ้านของแกเองไปไหนมาไหนก็มักจะมีรุ่นน้องตามไปเป็นพรวน ส่วนรุ่นรุ่นเดียวกันกับแกเมื่อไปมีครอบครัวมีลูกมีเมียแล้วก็เลิกนิสัยเป็นนักเลงเกเรหันไปทำมาหากินกันจนหมดเหมือนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านไหนจนบางคนที่เคยตีลันฟันแทงกันแทบตายสุดท้ายก็กลับมาเป็นเพื่อนกันในที่สุด ชีวิตในช่วงวัยรุ่นเป็นเด็กหนุ่มก็เหมือนเหมือนกันหมดไม่ว่าใครที่ไหนแต่ตารวยแกไม่มีลูกมีเมียเพราะไม่ยอมเลิกนิสัยเป็นนักเลงอันธพาลก็เลยไม่มีใครที่ไหนคิดจะเอาไปทำผัวถึงได้กลายเป็นโสดเรื่อยมา หมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องเครื่องรางของขลังที่ตนมีอยู่ เพราะไม่เคยมีใครหรือนักเลงหน้าไหนเคยได้เอาเลือดหัวแกออกได้แม้แต่คนเดียว คมดาบคมกระสุนก็ไม่สามารถจะระคายผิวของแกได้ เนื่องจากว่าในสมัยก่อนยังเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน ใครที่มีอิทธิพลมีอำนาจมากก็มักจะมีคนมาขออยู่ในอานัตมากมายคอยติดตามรับใช้เพื่อจะได้มีที่คุ้มกะลาหัวยามเมื่อมีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีเรื่องมีราวหรือว่าถูกรังแกแม้ว่าตารวยแกจะไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันอะไรแต่แกก็จะมีลูกสมุนเป็นเด็กหนุ่มๆรุ่นน้องคอยเดินติดตามต่อยๆอยู่ไม่เคยขาด แม้แต่กำนันทรงผู้มีอิทธิพลใหญ่โตในถิ่นนั้นเองก็ยังไม่กล้าที่จะมายุ่งกับแกไม่ว่าใครที่มีดีมีวิชาอาคมมากแค่ไหนก็ย่อมมีคนที่ชอบมาลองของอยู่ไม่เคยขาด แม้จะไม่กล้าที่จะออกมาเผชิญหน้ากันจะๆกับตารวยเพราะเวลาแกไปไหนมาไหนก็มักจะมีลูกสมุนที่เป็นเด็กหนุ่มอยู่ในหมู่บ้านที่คอยติดสอยห้อยตามกันไปเป็นพรวนทุกครั้งยากที่จะหาโอกาสทำอะไรแกได้ถนัด ก็เลยต้องใช้วิธีดักซุ่มยิงด้วยปืนและกระสุนอาคมอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรตารวยแกได้แม้แต่ครั้งเดียวเพราะนอกจากอาคมแล้วแกก็ยังมีเครื่องรางของขลังมหาอุดอยู่หลายชิ้นด้วยกันในตัวที่แม้แต่กระสุนอาคมก็ไม่สามารถระคายผิว ตัวกำนันทรงเองแม้ว่าแกจะมีอิทธิพลมากในถิ่นนั้นแต่แกก็ไม่เคยจะรังแกหรือว่าเบียดเบียนชาวบ้านแม้แต่ครั้งเดียวแถมยังชอบช่วยเหลือลูกบ้านไม่เคยขาดจนเป็นที่รักใคร่ไปทั่ว อิทธิพลของแกก็คือเป็นคนที่รักและนับถือของชาวบ้านทุกคนในถิ่นนั้น และแกก็ไม่ชอบตารวยที่วันๆจ้องแต่จะมีเรื่องมีราวกับใครไปทั่ว หมู่บ้านในละแวกนั้นไม่มีใครไม่รู้จักกิตติศัพท์ของตารวย แม้แต่ตัวกำนันเองตารวยก็ยังไม่มีความเคารพยำเกรง แต่กำนันทรงแกก็ไม่เคยถือสาแม้จะมีชาวบ้านเป็นเดือดเป็นร้อนแทน จนต่อมาไม่นานก็มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเด็กหนุ่มในหมู่บ้านใกล้ๆกันแอบดักเอาตอนที่ตารวยแกไปไหนมาไหนเพียงลำพังคนเดียวจนได้ในช่วงค่ำคืนของวันหนึ่งเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีโอกาสแบบนั้น กลุ่มเด็กหนุ่มห้าหกคนใช้ไม้คมแฝกและความหนุ่มแน่นกว่าไล่ทุบตีเข้าไปที่ขาเพื่อตัดช่องทางหนีของตารวยแม้จะไม่มีบาดแผลแต่กระดูกกระเดี่ยวมีเหลือจะเหลือตารวยแกถูกตีจนขาหักก่อนจะถูกกระหน่ำทุบเข้าไปที่หัวและลำตัวจนน่วม เด็กหนุ่มพวกนั้นก็พากันหนีไปในที่สุดทิ้งร่างที่สลบเหมือดเลือดทะลักออกมาจากทั้งปากและจมูกของตารวย นอนหายใจรวยลินอยู่ตรงนั้นเองแต่ว่าตารวยแกกลับไม่ตาย จนมีชาวบ้านไปพบ และพาแกไปรักษากับหมอบ้านอยู่หลายวันกว่าตารวยแกจะฟื้นขึ้นมาเพราะว่าหัวนั้นน่วมไปหมด เมื่อเห็นว่าแกฟื้นและพอที่จะดูแลตัวเองได้ก็ปล่อยให้แกกลับไปอยู่ที่เรือนของตนเองเพราะดูท่าและความดื้อรั้นคงไม่มีใครจะห้ามแกได้ เมื่อกลับไปพักฟื้นที่เรือนตารวยแกก็ไม่ค่อยจะออกไปไหนมาไหนอีกจากสัปดาห์เป็นเดือนก็ไม่มีใครพบเห็น และก็คงไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไปยุ่งแม้แต่เด็กหนุ่มลูกสมุนที่เคยติดตามเพราะเหมือนว่าตารวยแกจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนหลังจากที่เกิดเรื่อง มีอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหร้ายไม่ต่างอะไรกับสัตว์ป่าขืนไปยุ่งอาจจะถูกทำร้ายเอาได้ง่ายๆ หมู่บ้านในสมัยนั้นยังเป็นป่าเป็นดงและอยู่ใกล้เรือนของตารวยอยู่ด้วยเพราะว่าปลูกสร้างอยู่หลังเดียวโดดๆท้ายหมู่บ้านก็เลยยังมีชาวบ้านเห็นแกออกจากเรือนเข้าไปในป่าอยู่บ่อยๆไม่ช่วงเย็นก็ช่วงค่ำๆของทุกวันไม่เคยขาด ไม่มีใครรู้ว่าแกเข้าไปทำอะไรในป่าได้ทุกวัน บางครั้งก็เห็นกลับออกมาเอาตอนรุ่งสางก็เข้าเรือนเก็บตัวเงียบเช่นเดิม จนชาวบ้านที่พากันเข้าไปตัดฟืนหาของป่าไปเจอเข้ากับซากสัตว์ป่าที่ถูกฆ่าตายและกัดกินอยู่ในป่าหลายที่ ก็เลยพากันเกิดความหวาดกลัวเพราะคิดว่าน่าจะมีสัตว์ร้ายออกมาจากป่าลึกเรื่องสัตว์ป่าขนาดใหญ่นั้นเคยมีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าเคยถูกช้างกระทืบตายมาแล้วแต่ว่าสัตว์ป่าพวกนั้นมันจะไม่เคยเข้ามาใกล้กับถิ่นที่อยู่ของคน นอกจากว่าจะมีคนหลงเข้าไปในป่าลึกแบบไม่รู้ตัว แต่ซากสัตว์ป่าที่ถูกฆ่าตายเหมือนกับว่ามันถูกลากเอาออกมาจากป่าที่อยู่ในป่าลึกด้านในและสัตว์ร้ายที่ทำได้ขนาดนั้นก็คงจะมีเพียงแค่เสือเท่านั้น เมื่อเข้าใจว่าเป็นเสือก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวหนักเข้าไปอีกเพราะกลัวว่ามันจะเข้ามาลากเอาสัตว์เลี้ยงหรือไม่ก็ตัวของชาวบ้านและลูกหลานไปกิน เดือดร้อนถึงกำนันทรงต้องให้ลูกน้องแบกปืนเข้าไปตามล่าเสืออยู่หลายวันเพื่อให้ลูกบ้านของตนเองได้อยู่อย่างปลอดภัย ผ่านไปหลายวันกว่าจะเจอตัวมัน ก็เลยพากันยิงด้วยปืนเสียงดังสนั่นเข้าไปถึงในหมู่บ้านแต่ว่ากระสุนปืนกลับไม่สามารถจะทำอะไรมันได้ แถมยังพลาดท่าถูกเสือฆ่าตายและลากหายเข้าไปในป่าด้วยคนหนึ่งที่เหลือก็เลยรีบพากันหนีกลับเข้าหมู่บ้านทันทีเพราะคงจะฆ่าเสือไม่ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันไปเสียเปล่าๆและดูท่าว่ามันคงจะไม่ใช่เสือธรรมดาแน่กำนันทรงเองแกก็มีครูบาอาจารย์ที่นับถืออยู่อีกอำเภอหนึ่งใกล้ๆกัน จึงได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพระอาจารย์ของแกและได้รู้มาว่ามันน่าจะเป็นเสือสมิง หากว่าเป็นเสือธรรมดาคงไม่รอดไปจากกระสุนปืนไปได้ หลวงตาชอบซึ่งเป็นพระอาจารย์ของกำนันทรง ท่านจึงได้กลับมาพร้อมกับตัวของกำนันด้วยในครั้งนั้นท่านเข้าไปปรากฏอยู่ในไร่ของกำนันเพราะว่าในสมัยนั้นยังไม่มีวัดซึ่งไร่ของกำนันก็อยู่ติดกับผืนป่าไม่ไกลไปจากเรือนของตารวยมากนักหลวงตาชอบท่านเดาถูกว่าพอมันได้กินเนื้อคนเข้าไปแล้วมันต้องติดใจและหาทางที่จะล่าเอาคนมากินอีกเป็นแน่ ช่วงเวลาหลายวันนั้น ไม่มีชาวบ้านกล้าเข้าไปใกล้ในผืนป่าก็เลยทำให้มันต้องออกมาตามหาล่าเหยื่อที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านแทน และสุดท้ายก็มาเจอเข้ากับหลวงตาชอบที่ท่านปักกฎอยู่ในที่สุด ซึ่งมันไม่ได้มาในร่างของเสือหากแต่ว่ามันมาในร่างของตารวย ที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ก็คงจะมีเพียงแค่หลวงตาที่ท่านรับรู้ได้ว่ามันเป็นเสือสมิง แต่ไม่ได้รู้จักตารวยเป็นการส่วนตัวก็เลยไม่รู้ว่าตารวยนั้นเป็นใครหรือว่าเป็นคนในหมู่บ้านหรือไม่ พอตารวยแกเข้าไปใกล้กับกฎของหลวงตาแต่กลับเข้าไปใกล้ตัวของหลวงตาท่านไม่ได้เพราะว่าท่านได้วางอาคมเอาไว้จนรอบ ตารวยไม่พูดไม่กล่าวเดินวนไปวนมาอยู่หลายรอบ หมายว่าจะหาทางเข้าไปลากเอาพระชรารูปนี้ไปกินเสียให้ได้ จนหลวงตาท่านลืมตาคลายออกจากสมาธิ เอ่ยปากถามว่าไปทำอะไรมาถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงแบบนี้ได้ เพื่อที่จะได้หาทางช่วยเหลือ แต่ว่าตะลวยกลับตะคอกกลับมาว่าอย่ามายุ่งพร้อมกับจู่ๆตะลวยก็ก้มลงคลานสี่เท้าเหมือนกับสัตว์ก่อนที่ร่างของแกจะกลับกลายไปเป็นเสือลายพาดก่อน แน่ชัดแล้วว่าคนผู้นี้เป็นเสือสมิง หุ่นปั้นควายธนูที่วางอยู่ใกล้ๆและท่านได้ทำพิธีปลุกเสกเอาไว้แล้วก็พุ่งออกไป จากที่นั่งของหลวงตาพุ่งเข้าใส่ไอ้ลายผาดกรนั่น จนมันหงายหลังผึ่งกระเด็นออกไปทำเอาล่างเสือสมิงตาลวยโมโหร้องคำรามลั่น ลุกพรวดพลาดขึ้นมากระโจนเข้าเข้าหาควายธนูตัวดำทะมึนที่มีอาวุธเป็นเขาที่แหลมคมคมเขี้ยวกับเขาที่แหลมคมไม่สามารถที่จะทำอะไรกันได้พละกำลังก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันการต่อสู้ก็เลยทำให้ป่าแถบนั้นลาบไปหน้ากองฝุ่นตลบคลักคลุ้งไปทั่วบริเวณจากฝีมือของสัตว์อาคมทั้งสองผ่านไปกว่าสิบนาทีก็ไม่มีทีท่าว่าฝ่ายไหนจะเพลียงพล้ำให้แก่กันหลวงตาชอบท่านก็ไม่ได้มีทีท่าว่ากระไรก็ยังคงนั่งมองสัตว์อาคมทั้งสองเข้าฟัดกันอย่างไม่ละสายตาเสียงการต่อสู้และเสียงร้องคำรามของทั้งเสือและควายธนูมันดังเข้าไปถึงในหมู่บ้านเพราะอยู่ไม่ไกลกันมากนักแต่สุดท้ายแล้วผู้ที่อ่อนแรงลงไปก่อนก็คือตารวยในร่างของเสือสมิงเพราะยังไงมันก็ยังมีเลือดเนื้อมีชีวิตจริงๆมีหรือที่จะสู้กับควายธนูที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยดินที่ย่อมไม่รู้จักคำว่าสิ้นแรงหรือว่าเหน็ดเหนื่อยเสือสมิงก็เลยถูกเขาอันแหลมคมของควายธนูขวิดเข้าจนกระเด็นกระดอนไปมาไม่ต่างอะไรกับก้อนเนื้อแม้ว่าไม่มีบาดแผลฉีกขาดให้เห็นแต่ว่ากระดูกกับปนปี้แหลกเหลวไม่เป็นชิ้นดีทำให้ไอ้ลายเสือสมิงนั้นสิ้นฤทธิ์ในที่สุด ไม่สามารถที่จะลุกและไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกจากส่งเสียงร้องคำรามลั่นโดยความเจ็บปวด เลือดสดๆแดงฉานเต็มปากและจมูกก่อนที่มันจะสำลักเลือดตายร่างของมันก็กลับกลายมาเป็นร่างของตาลวยได้เพียงแค่ครึ่งตัวเท่านั้น ส่วนบนเป็นคนแต่ว่าส่วนล่างนั้นยังเป็นเสืออยู่ หลังจากเสร็จสิ้นกิจธุระหลวงตาชอบท่านก็เก็บอัฐบริขารกลับไปบอกกล่าวกับกำนันในค่ำคืนนั้นทันทีอยู่พูดคุยกันจนถึงรุ่งเช้าท่านก็ได้เดินออกธุดงค์จากไป เพราะท่านต้องการเข้าไปหาที่สงบสงบบำเพ็ญเพียรอีกครั้งก่อนที่จะชราภาพมากไปกว่านั้นจนไปไหนไม่ได้ ส่วนร่างของตารวยทั้งกำนันทรงและชาวบ้านก็เพิ่งจะมารู้ว่าเสือที่ออกมาเพ่นพ่านนั้นก็คือตารวยนั่นเองที่กลายไปเป็นเสือสมิงก็คงจะเป็นตั้งแต่ช่วงที่แกถูกดักทำร้ายเมื่อคราวก่อนพอตื่นขึ้นมาถึงได้กลายไปเป็นคนละคน นั่นก็คือกลายเป็นเสือสมิงนั่นเองโดยที่ไม่มีใครรู้เมื่อแกได้กลายไปเป็นเดรัจฉานเต็มตัวจากการกินคนเข้าไปอาคมและเครื่องรางก็คงจะไม่คุ้มครองจนต้องมาตายในที่สุดชาวบ้านจึงได้พากันเผาร่างนั้นทิ้งทันทีเพราะว่าหลวงตาท่านได้ทำพิธีเอาไว้ให้แล้ว